สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 5 มกราคม 2025 นะครับ ก็ ช่วงนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่างๆนานาก็กำลัง แข่งขันในนัดสุดสัปดาห์อยู่นะครับ อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับที่พลาดไม่ได้เลยครับคาราบาวลีกคัพนะครับ EFL คาราบาวลีกคัพนะครับของ ถ้วยเล็กของอังกฤษนะครับก็จวนเข้ามาทุกขณะแล้วครับ อาทิตย์นี้นะครับวันที่ 8 มกราคมนะครับ จะคิกออฟกันใน นัดแรกก่อนนะครับทั้งหมดจะเตะอยู่ 2 นัดนะครับ นัดแรกนี่จะคิกออฟกันในวันที่ 8 นะครับตรงกับวันพุธนะครับเวลาตี 3เตะพร้อมกันเลยครับทั้ง 2 คู่นะครับ คู่แรกเนี่ยจะเป็นการ พบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ ฟอร์มเนี่ยถือว่าแกว่งไปแกว่งมามากเลยครับในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ลองดูนะครับนัดแรกเนี่ย เปิดบ้านเนี่ย จะเป็นเช่นไรนะครับนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกก็สเปอร์เนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลเป็น3-6 ในบ้านเลยในท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ นัดนี้ก็จะเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนในต่างวาระกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรจะสกอร์เดิมหรือว่าผลการแข่งขันในรูปแบบเดิมหรือไม่นะครับมีคำตอบนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับวันเวลาเดียวกันนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดอิมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสาลิกาดงนะครับนิวคาสเซิลนะครับ ก็ลองดูว่าเนี่ยนัดแรกเนี่ยเป็นเช่นไรหากทีมไหนเก็บชัยชนะได้ก่อนเนี่ยจะได้เปรียบมากเลยครับในนัดที่2นะครับ ส่วนนัดต่อไปนัดที่2เนี่ยจะไปว่ากันเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์ตรงกับวันที่5นะครับตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธที่5เนี่ยลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับต้องดูผลการแข่งขันนัดแรกก่อนว่า ผลลงเอยจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากเลยครับไม่ ฤดูกาลนี้เนี่ยเปลี่ยนจากเจเกนคล็อปมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ฟอร์มนี่ปังมากเลยทั้งฤดูกาลนี่แพ้แค่ฟอเรสต์นะครับ เดี๋ยวอีก2อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยว ไปแก้งานลิเวอร์พูลต้องไปแก้งานที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พลาดไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดแอนฟิลด์แพ้ฟอเรสต์มาแล้ว มีเป็นคู่มือชิ้นดีให้กับ ทีมต่างๆนานาไปศึกษาเลยว่าฟอเรสต์เนี่ยตั้งรับอย่างไรและสวนกลับอย่างไรแล้วก็ได้ประตูชัยอย่างไรนะครับ คู่ที่2นะครับนิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลก็จะเปิด บ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับก็ต้องไปดูผลนัดแรกเหมือนเดิมนะครับว่าที่อิมิเรตสเตเดียมเนี่ยผลจะเป็นเช่นไรมันจะมีผลต่อนัด 2 ในการวางแผนการเล่นนะครับก็ถือว่านัด2นี่จะเล่นง่ายสำหรับทีมที่ชนะนะครับส่วนทีมที่แพ้หรือว่าอย่างไรก็จะเล่นยากเพราะว่าต้องเปิดเกมสู้เนาะทีมที่ชนะก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วฮะ ตั้งรับโซนลึกๆโซนหนักๆนะครับใช้กลางรับเด็ดๆหน่อยแล้วใช้กองหลังแน่นๆหน่อยแล้วก็กองหน้า แบบเฉียบๆหน่อยก็สามารถที่จะ รักษาสกอร์ ในแมตช์แรกได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้คาดเดาไปต่างๆนานาครับ ไม่แน่ใจว่า FC อยากให้ทีมใดบ้างเข้าชิงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแอดมินอยากให้ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะครับเข้าไปชิงกันนะครับ <laughs> ผลจะเป็นเช่นไร อาจจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นไปตามนี้ก็ได้ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ครับ 5 ทุ่มครึ่งครับ ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์ดวลนัดแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะติดตามรับชมไปด้วยกันนะพลาดไม่ได้เลยครับพลาดไม่ได้เลยนะช่วงนี้ มันสุดๆจริงๆนะครับเข้มข้นกันทุกๆทัวร์นาเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ